สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure สิบสอง แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับสเปคและฟีเจอร์เด็ดๆจากทั่วโลก วันนี้เราจะพามาพบกับรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมายาวนานและครองใจผู้ใช้ทั่วโลกอย่าง Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมการอัปเดตทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับใครที่เป็นแฟนของ Suzuki Swift อยู่แล้ว รับรองได้เลยว่าคุณจะต้องชื่นชอบการพัฒนาครั้งนี้อย่างแน่นอน Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์แฮทช์แบ็กขนาดเล็กที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ด้านความสปอร์ตและความคล่องตัวเอาไว้อย่างครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมลวดลายที่โดดเด่น ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราและเสริมความปลอดภัยในทุกสภาพถนน ด้านหลังของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และยังช่วยเพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมอง เมื่อมองจากด้านข้าง Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ยังคงสัดส่วนที่กระทัดรัดเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวสูง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วถูกออกแบบมาให้เข้ากับสไตล์สปอร์ตของตัวรถ และยังมีการปรับปรุงในเรื่องของแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น สีตัวถังใหม่ที่มีให้เลือกก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เพราะซูซูกิมักจะใส่สีสันที่สดใสและมีเอกลักษณ์เฉพาะเข้ามาใน Swift เสมอ ซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็มีสีใหม่ให้เลือกมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง ภายในห้องโดยสาร Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความหรูหราและความสะดวกสบาย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้การนั่งขับระยะไกลไม่เมื่อยล้า วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นทั้งแผงคอนโซล แผงประตูและการตกแต่งโดยรอบหน้าจอ Infotainment กลางแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับโทรศัพท์มือถือ และช่อง ยู เอส บี Type-C เพิ่มความสะดวกในการใช้งานสำหรับผู้โดยสาร ระบบเครื่องเสียงที่ติดตั้งมาใน Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้มีคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น เพิ่มลำโพงรอบคันเพื่อมอบประสบการณ์ความบันเทิงที่เต็มอรรถรส ระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำงานได้อย่างแม่นยำและกระจายความเย็นได้ทั่วถึง ผู้โดยสารด้านหลังยังคงมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการนั่งโดยสารในชีวิตประจำวัน และมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งที่ใช้งานได้จริง ด้านสมรรถนะ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดที่ตอบสนองได้ดี เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ Mild Hybrid ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กเพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและปล่อยไอเสียให้น้อยลง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดเป็นพิเศษ ระบบเกียร์ที่ให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Suzuki Safety Support ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยดึงพวงมาลัยกลับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาก็ถูกติดตั้งเพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกในการจอดรถและลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า น่าสนใจคือการพัฒนาด้านการขับขี่ที่สมดุล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้รองรับการเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวและการขับทางไกลมั่นคงยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสารเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่ความเป็นรถเล็กที่คล่องตัว แต่ยังตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีครบครันและความคุ้มค่าในการใช้งาน ราคาจำหน่ายคาดว่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงง่ายเช่นเดิม ทำให้ Swift ยังคงเป็นหนึ่งในรถแฮทช์แบ็กที่น่าสนใจที่สุดในตลาด หากมองในแง่การใช้งานจริง Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มีความคุ้มค่ามากทั้งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูง ความทนทานของเครื่องยนต์และเกียร์ รวมไปถึงความประหยัดน้ำมันที่เป็นจุดขายมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ด้วยขนาดที่กระทัดรัดยังทำให้จอดง่ายในพื้นที่แคบ และสามารถลุยถนนในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นได้อย่างคล่องตัว Swift ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้เทคโนโลยี Mild Hybrid และการปรับปรุงด้านการปล่อยไอเสียให้น้อยลง ซึ่งเหมาะสมกับแนวทางของตลาดโลกที่มุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาดและลดคาร์บอนฟุตพรินต์ แม้จะยังไม่ใช่รถไฟฟ้าเต็มรูปแบบแต่ซูซูกิก็ได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการพัฒนาเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เมื่อพิจารณารวมทุกด้านแล้ว Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นรถยนต์ที่พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่พอดีความประหยัดที่เป็นเลิศและความปลอดภัยที่ครบครันใครที่กำลังมองหารถเล็กที่ครบเครื่องและใช้งานได้ยาวนาน Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม